อ้าว ลืมสวัสดีพี่น้อง กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุขคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอยู่แล้วค่ะ อ่า ยายดาวกับสิมีแนวมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า สถานการณ์ต่างประเทศเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะสถานการณ์ต่างประเทศ ขนาด สวีเดนนี่ ถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งในโลกแล้วนะคะเรื่องโควิด ที่ว่าอ่าหรือว่าทุกเรื่องนะคะ จน แทบสิมี แต่ละประเทศ สิเอาการบริหาร ของประเทศสวีเดนเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ พี่น้องจ้า บัดที่นี้ติ อ่า เมื่อวานนี้ยายดาวได้ไปซื้อแผ่นตรวจโควิดมานะคะก็คือว่า แผ่น ATK นั่นเองนะคะ แต่ว่า ยายดาวบ่เข้าใจค่ะว่า สวีเดนเพิ่นคือบอกว่า เอ่อ เอ ดี เค เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า ATK คือบ้านเฮาเด้ค่ะ เพิ่นเขียนบอกว่า เอ ดี เค Antigen Detection Kit ไหมค่ะ Self Test เนาะค่ะเนาะ ยายดาวไปได้มาสามแพ็ค หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนาะค่ะเนาะสามแพ็คพี่น้อง ชุดหนึ่ง เจ็ดสิบเก้าโคนนะคะ แต่เพิ่นขายสามชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโคนก็สามชุดสองร้อยโคนก็ประมาณสัก อ่าหกร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาท ชุดหนึ่งตกประมาณอ่า สามร้อยยี่สิบบาทเนาะค่ะ ถ้าไปถ้าเฮาสั่งทางอ่าอินเทอร์เน็ตของ ของเว็บไซต์อ่า ของเว็บไซต์โรงพยาบาล เฮาก็สิบ่ได้เสีย เว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขเฮาก็สิบ่ได้เสียนะคะเฮาเฮาก็สิได้ฟรีเพิ่นก็สิจัดส่งมาให้เฮา เฮาก็ไปรับเอง ตรวจแล้วก็ไปส่งเองนะคะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเคยให้พ่อใหญ่เล่าเล่าไปรับมาให้นะคะมาตรวจกัน สมัยนั้น อืม โดนแล้วค่ะบ่ได้พาพี่น้องกินกาแฟยามเช้าค่ะ อ่า ชุดตรวจ ATK นี่นะคะชุดตรวจ ATK เนี่ย ยายดาวได้ไป ไปรอซื้ออยู่ประมาณ <laughs> สามมื้อนะคะ ที่เว้าให้พี่น้องฟังว่า อ่า เพื่อนร่วมงานติดโควิด ยายดาวเกิดการบ่สบายใจ ก็คือแลงนั้นนะคะ เลิกงานมายายดาวก็ไปถาม ไปถามแล้วก็บ่มีก็ขาดตลาดนะคะ โอ้ ไปมื้อแรกคนหลายหลายพี่น้อง ร้านขายยาสวีเดนบ่เคยมีคนหลายปานนี้จักเทื่อ ยายดาวเพิ่งเห็นนะคะ ไปมื้อที่สองอีก ไปถามอีกก็ว่าพรุ่งนี้มาว่าซั่น ไปถามแล้วก็บ่ได้ เลยไปเมื่อวานนี่มื้อที่สาม โอ้โห คนเข้าคิวเต็มเลยค่ะ คนเข้าคิวรอซื้อชุดตรวจนะคะ ยายดาวเห็นเขาเจ้าซื้อผู้ละหกชุด ยายดาวเลยเอาเลยสามชุด ปกติยายดาวสิซื้อมาชุดเดียวนะคะ วันนี้ยายดาวก็เลยถือโอกาสซื้อเลยว่า เพื่อผู้ใดเป็นหยังอยู่นี่เนาะ พ่อแม่ลูกก็สิได้เอาไปตรวจเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กะถ้ามาเบิ่งว่า ผลตรวจยายดาวสิออกมาจั่งใด มื้อแลงยายดาวจั่งสิให้พ่อใหญ่ตรวจให้ แล้วก็เอาไปส่งให้นะคะ เที่ยวก่อนพ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดให้ เที่ยวนี้พ่อใหญ่เลาก็สิเฮ็ดให้ อยู่ในกล่องมันก็สิมีจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็สิมีเอกสาร เอกสาร อ่า วิธีใช้ แล้วก็บ้านเฮาเอิ้นก้านสำลีเนาะค่ะเนาะ ก้านสำลีแล้วก็สแกน สเกลบอก บวกหรือลบนะคะ เหมือนชุดตรวจครรภ์เลยก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ เหมือนชุดตรวจครรภ์นะคะ ได้มาจั่งซี้ ยายดาวซื้อมาสามชุด จ่ายเงินเมื่อวานนี่เจ็ดร้อยกว่าบาท กว่าสิได้พี่น้องเอ้ย เกือบไปบ่ทัน เหลืออยู่หน่อยนึงค่ะ คนเข้าคิวเต็มอยู่อรด อืม แย่งกันซื้อแหม สวีเดนบ่เคยเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวนี้เหตุการณ์สำคัญในสวีเดนกะเริ่มสิเปลี่ยนแปลง จากเขาเจ้าบ่ใส่หน้ากากอนามัย เขาเจ้าใส่หน้ากากอนามัยได้ค่ะเดี๋ยวนี้ ยายดาวก็ต้องเบิ่ง เบิ่งสัญญาณเตือนคือกัน สัญญาณเตือนนี่คือเบิ่งจากฝรั่งเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นต่างชาติคือเฮาใส่ได้ค่ะ ต่างชาติสิบ่ค่อยใส่ เดี๋ยวนี้ กลายเป็นว่าโอมิครอนมานี่ ฝรั่งใส่นะคะ ฝรั่งใส่หน้ากากอนามัยนะคะเนาะ เอาละค่ะ อันนี้คือดาว คือยายดาวเอา อ่า มาบอกให้พี่น้องฟังว่า สวีเดนก็เปลี่ยนไป จากคนที่บ่กระตือรือร้นในเรื่องโรคโควิด ตอนนี้ร้านขายยาแห่ซื้อชุดตรวจ จากเภสัชกรเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอามาจำหน่ายให้ ก็กลายเป็นแบบกระตือรือร้นขึ้นหลายนะคะ คนสวีเดนเดี๋ยวนี้กระตือรือร้นขึ้นหลาย แล่นหาชุดตรวจ แล่นหาอันนั้นอันนี้การใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ยายดาวได้แล้วค่ะยายดาวได้ชุดตรวจแล้วพี่น้องจ้า กะมาเบิ่งว่ามื้อแลงพ่อใหญ่เลาสิตรวจให้ยายดาว แล้วก็สินำส่งก็มารอลุ้นว่าผลตรวจยายดาวสิเป็นจั่งใดค่ะ พี่น้องจ๋า เอาละค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมมาให้กำลังใจยายดาวด้วยนะคะ <laughs> ว่ายายดาวสิออก negative หรือ positive นะคะพี่น้องขอให้พี่น้องของผู้ข้าจงแคล้วคลาดปราศจาก โรคภัยโควิดนะคะ พี่น้องคนไทยอยู่ทั่วโลกทุกมุมโลกจังไดก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะเนาะขอให้คุณพระคุณเจ้ารักษานะคะเด้อ ไปแล้วค่ะ